เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยราคาหมูอยู่ที่ ร้อยบวกลบนะครับ สาเหตุส่วนหนึ่งเกิดจาก ราคามันสูงเนี่ยเกิดจากปัญหาเรื่อง ASF เรื่องโรคตั้งแต่ปี หกสี่ หกห้า สองปีนี้ปริมาณหมูมันหายไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศทั้งหมดนะครับจาก ยี่สิบสอง ล้านตัวเนี่ยมันเหลืออยู่ประมาณ สิบ สิบสี่ สิบห้า ล้านตัว เพราะฉะนั้นทำเมื่อ supply มันเหลือน้อยเนี่ย demand คงที่เพราะฉะนั้นราคามันก็เลยสูงขึ้นแต่หลังจากนั้นมาเนี่ย ปี หกห้า ขึ้นไปเนี่ยสิ่งที่เราเจอปัญหาเข้ามาซ้ำอีกทีหนึ่งนอกจาก ASF แล้วเนี่ยเราเจอต้นทุนวัตถุดิบที่มันแพงขึ้นนะครับวันนี้อดีตเนี่ยเมื่อ สาม ปีที่แล้วปี หกสาม หกสี่ เนี่ย วัตถุดิบทุกตัวอยู่ในเกณฑ์ราคาปานกลางก็คืออย่างข้าวโพดเนี่ยราคา แปด บาท เก้า บาท นะถั่วเนี่ยอยู่ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด บาทนะครับณวันนี้เนี่ยข้าวโพดขึ้นไป สิบสี่ บาท ข้าวขึ้นไป สิบสี่ บาท กากถั่วขึ้นไป ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ บาทมันต้นทุนวัตถุดิบวันนี้มันขึ้นไปประมาณเกือบเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือสาเหตุส่วนหนึ่งทำให้ต้นทุน หมูเรามันแพงขึ้นต่อหนึ่งกิโลนะครับการเลี้ยงเราก็ลำบากมากขึ้นต้นทุนระบบไบโอมากขึ้นนะต้นทุนวัตถุดิบมากขึ้นนะต้นทุนปัญหาเรื่อง ASF ก็ยังไม่ไม่ได้คลี่คลายเพราะวันนี้วัคซีนยังไม่มีนะครับเราก็ต้องใช้ระบบ Biosecurity เข้ามาแก้ไขปัญหานะและส่วนสำคัญวันนี้ที่เจอที่เราเจอซ้ำก็ผีซ้ำน้ำพลอยเข้าไปเพิ่มมากขึ้นก็คือวันนี้เราเจอปัญหาเรื่องหมูกล่องจากต่างประเทศอย่างออสเตรเลียอย่างบราซิลหนักๆเนี่ยสองประเทศนี้ที่เข้ามาทำให้ปริมาณหมูในเมืองไทยที่มันเสียหายอยู่แล้วก็ยังน้อยอยู่เนี่ย พอเอาเข้ามาเนี่ยมันก็มาเพิ่ม supply มากขึ้นพอเพิ่ม supply แล้วหมูของเขาถูกนะครับอย่างอเมริกาเนี่ยวันนี้ต้นต้นทุนหมูเขาอยู่ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เหรียญนะแต่บ้านเราวันนี้เนี่ยด้วยเจอปัญหาภาวะทั้งต้นทุนอาหารสัตว์ทั้งต้นปัญหาเรื่อง ASF เนี่ยเราต้นทุนขึ้นไปหลักร้อยบาทบวกลบแล้วเพราะฉะนั้นเขาเอามาเขาเอาเข้ามาในราคาต้นทุนถูกเนี่ยมันก็มาตีตลาดในเมืองไทยเรา มันทำให้ผู้เลี้ยงเราเนี่ยเจอทั้ง ต้นทุนวัตถุดิบเจอทั้งปัญหาเรื่องโรคเจอทั้งปัญหาเรื่อง หมูกล่องเนี่ยมันก็ทำให้ราคาหมูมันก็ตกด้วยนะครับผู้เลี้ยงก็มีการขาดทุนแล้วก็เสียหายนะนี่คือปัญหาหลักๆสำคัญ สามสี่ ข้อที่ทำให้ สภาวะปัญหาของผู้เลี้ยงเกิดปัญหามากเกี่ยวกับเรื่องราคาหมูที่มันตกต่ำลงมาครับ วันนี้ในนามสมาคมเรานะเราก็พยายามที่จะ สร้างมิติใหม่ขึ้นมาโดยการที่เราเราบอกแล้วเราเราเราต้องการที่จะ ร่วมมือกับภาค ราชการนะเราเน้นย้ำที่จะเข้าร่วม หารือกับภาคราชการทุกภาคส่วนนะที่จะแก้อย่างเช่นหมูกล่องเนี่ยเราก็ต้องคุยกับกรมปศุสัตว์เราต้องคุยกับกรมการค้าภายในเราต้องคุยกับ กรมศุลกากรเพื่อที่จะหาแนวทางแก้ปัญหาอย่างเป็นรูปธรรม นั่นคือสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำ ที่ผ่านมาเราก็ทำอยู่แล้ววันนี้เราก็กำลังทำอยู่และอนาคตเราก็ต้องเข้มเข้มข้นมากยิ่งขึ้นเพื่อไม่ให้หมูกล่องซึ่งมาเข้ามาในเมืองไทยซึ่งจะทำก่อให้ หมูที่มาเข้ามาเนี่ยมันก่อให้เกิดปัญหาเรื่องโรคซ้ำด้วยนะเพราะแหล่งที่มาเนี่ยเราไม่ทราบ แน่ชัดว่ามันมาจากแหล่งไหนนะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยหมูพวกนี้ก็จะมี สารที่เมืองไทยเราห้ามอยู่ก็คือสารเลคโตพามีนกับสารเร่งเนื้อแดงซึ่งประเทศไทยเราบล็อกการนำเข้าบล็อกการสั่งการใช้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้อง เคลียร์เราคือเราต้องประสานงานกับภาครัฐให้ได้นะและอีกส่วนหนึ่งเราก็ต้องทำให้ สื่อสารให้ให้ให้เกษตรกรเนี่ย รู้จักระบบ Biosecurity ที่ดีพอแล้วก็ให้เขาเลี้ยงให้รอดสร้างต้นทุนให้ต่ำที่สุดนะครับมันถึงจะรอดที่จะอยู่ได้ภายในวงการของธุรกิจของปศุสัตว์หมูเรานะครับ คือต้องยอมรับนะวันนี้เนี่ยคนเลี้ยงหมูในประเทศไทยเรามีอยู่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ครอบครัวนะครับ นะ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรายใหญ่แต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นรายย่อย แต่วันที่เราเจอปัญหา ASF เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราเจอปัญหาเยอะ นะแล้วเราหาย ส่วนที่หายเนี่ยเราส่วนใหญ่จะเป็นส่วนของเกษตรกรรายย่อย นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้อง ทำให้รายย่อยกลับมาเนี่ยเราต้องหาวิธีที่จะทำให้รายย่อยกลับมา เพื่อที่จะ รวมพลังกันไปให้เกษตรกรรายย่อยรายกลางอยู่รอดปลอดภัยให้ได้นะครับวันนี้สมาคมเราก็ร่วมมือกับทางกรมปศุสัตว์นะครับ ดึงงบประมาณจากส่วนกลางเข้ามาเพื่อจะ เข้าไปแก้ไขปัญหาเกษตรกรรายย่อยให้เขามี กำลังใจในการเลี้ยงให้เขารู้วิธีในการเลี้ยงแล้วก็ หาช่องทาง ทางด้านการเงินให้เขาเพื่อที่จะให้เขารีบอร์นกลับมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพื่อจะสร้างมวลชนคนเลี้ยงหมูให้มันเท่าเดิมหรือมันมากยิ่งขึ้นนั่นคือสิ่งหนึ่งที่เราคาดหวังของสมาคม